โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยก็ได้นะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง สำหรับกิจกรรมในเกม ROV นี้นะครับ เป็นภารกิจปลดปล่อยนางพญาปีศาจนะครับ การกลับมาครั้งแรกของ skin violet ที่ rare ที่สุด สะสมครบ 3 อัญมณีเลือด รับทันที skin violet และ ฮีโร่590 ก็คือเป็นการเลือกฮีโร่ในราคา590 เนาะ ร่วมสนุกเพียง 29 คูปองต่อครั้งตลอดกิจกรรม เล่นฟรีทุกๆ 24 ชั่วโมงเนาะ ก็คือครบ 1 วันก็มาเล่นฟรีได้ กิจกรรมก็ 24 กันยาจนถึง 30 ตุลานะ เดี๋ยวเข้ามาดูกิจกรรมกันเลยดีกว่าว่ากิจกรรมนี้เป็นไงเนาะ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูกัน โอเคสำหรับกิจกรรมวันนี้เนาะ การปลด ภารกิจการปลดปล่อยนางพญาปีศาจ เนาะ เดี๋ยวมาดูตรงกฎกติกาดีกว่า ก็คือระยะเวลากิจกรรมก็คือ 24 กันยาถึง 7 ตุลา 2 เล่น 1 ครั้งในราคา 29 คูปอง เล่น 10 ครั้งในราคา 290 คูปอง ข้อ 3 ลุ้นรับอัญมณีเลือดจากการสุ่มเพื่อรับรางวัลดังนี้ อัญมณีเลือด 1 อันจะได้ลูกแก้ว อัญมณีเลือด 2 อันจะได้ตาอัญเชิญฮีโร่ 590 คูปอง โปรดเพื่อเลือกรับฮีโร่เนาะ หรือเป็นลูกแก้ว 8 ลูก อัญมณีเลือด 3 อันก็จะได้เป็น skin ของ violet เนาะ 4 รับไอเทมทุกครั้งจากการสุ่มมีโอกาสได้รับฮีโร่ โอ้ได้ก็โอกาสรับฮีโร่ก็เยอะนะ ดูจากฮีโร่เราเยอะมากเลย แล้วก็โดยรางวัลทั้งหมดอยู่ทางด้านซ้ายสามารถกดเพื่อแลกรับรางวัล หรือเลือก 3 ไอเทมที่ ไม่ต้องการเพื่อสุ่มฟรีอีก 1 ครั้ง ข้อ 5 โปรดทำการแลกของรางวัลเข้ากล่องจดหมายก่อนสิ้นสุดระยะเวลากิจกรรม ข้อ 6 เปิดสุ่มฟรี 1 ครั้งทุกๆ 24 ชั่วโมง ข้อ 7 โปรดตรวจสอบความรอบคอบก่อนที่ทำการแลกรางวัล ข้อ 8 ไอเทมจะถูกส่งไปยังกล่องจดหมายในเกมภายใน 24 ชั่วโมง โอกาสที่จะได้รับก็คือฮีโร่และ skin ถาวรอยู่ที่ 5.42% คัมภีร์และลูกแก้ว 2.78% เพชรและบัตรเช่าอยู่ที่ 91.80% โอกาสเฉลี่ยในการได้รับอัญมณีอยู่ที่ 4.83% ก็ ค่อนข้างออกยากเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวลองมาสุ่มกันดูนะ มาสุ่มฟรี 1 ครั้ง ได้อะไรดูสิ <laughs> ได้บัตรเช่าฟินิกซ์โอเค ก็สามารถมาเลือกได้ตรงนี้เนาะ นี่จะขึ้นตรงนี้ ก็คือถ้าใช้ 3 ไอเทมก็เพื่อเล่นรับได้ 1 ครั้ง โอเค อันนี้ก็กดกัน เดี๋ยวเราไปเติมคูปองมาก่อนเนาะ แล้วก็จะมา เล่นกิจกรรมนี้ต่อ โอเคป่ะ โอเค ก็ไปเติมคูปองมาแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้กัน โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมาสุ่มสัก 10 ครั้งแล้วกันเนาะ สักครั้งหนึ่ง ดูซิจะได้อะไรบ้าง <laughs> แต่ไม่รู้ว่าก็อยากได้ฮีโร่เหมือนกันนะ ขอให้ได้ฮีโร่ไม่ซ้ำด้วยเถอะ ถ้าจะได้ทั้งที <laughs> เขาบอกมีโอกาสได้รับฮีโร่ด้วยนี่ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมากดลองเลยนะ เดี๋ยวจะสุ่ม 10 ครั้ง มา ยืนยัน โอ้เฮ้ย ได้ปลาหมึกอ่ะ <laughs> แต่ปลาหมึกเรามีแล้วอ่ะ <laughs> เอาแล้วอย่างงี้เราจะได้ยังไงอะถ้าได้ปลาหมึกมีแล้ว นั่นสิไหนขอไปดูก่อนนะว่าเป็นไงนะ เดี๋ยวเอางี้ก่อน เดี๋ยวเอามาแลก3ไอเทมแรกเล่น1ครั้งก่อน ดูซิเผื่อได้ตัวละครอีก แต่คิดว่าน่าจะไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ก็กดอันนี้ กดอันนี้ โอเค ชุบ <laughs> ได้บัตรเช่า โอ้ย ยากจัง <laughs> ไหนลองอีกสักทีสิ เฮ้ย เอ้า อุ้ย กดผิด <laughs> โอ้ย มันไม่มีให้ยืนยันหรอ โอ้ ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ เอาไว้ โอเค อีกสักครั้งสิ ดูซิว่าจะได้อะไร ออกยากจัง อ่ะ ครั้งสุดท้ายแล้วนะ ถ้าครั้งนี้ไม่ได้ไม่เอาละ <laughs> เกลือ จริงๆอ่ะ ถ้าได้ฮีโร่ที่ยังไม่มีนะ จะไม่เกลือนะ แต่ก็คือแบบ ช่างมัน <laughs> สำหรับกิจกรรมนี้ก็เดี๋ยวไปดูในกล่องจดหมายแป๊บ อันนี้ <laughs> ไม่น่ากดผิดเลย แต่ก็ ดีมั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ก็อันนี้นะ ไหนดูดิ อ๋อ มันจะได้เป็นเพชรแทนนี่เอง อ๋อ อันอย่างนี้นี่เอง ก็สำหรับกิจกรรมนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละเนาะ ก็ค่อนข้างเกลือเลยเนาะสำหรับกิจกรรมนี้มันโอกาสก็ค่อนข้างยากเลยกว่าจะได้ แต่ถ้าดูอย่างนี้ก็เหมือนอีกนิดเดียวเนาะ <laughs> อีกแค่2อัญมณีเองก็ได้ skin Violet แล้ว เดี๋ยวไปดู skin ของ violet หน่อยดีกว่า ดูสิ ฮึบ นี่ นี่ เฮ้ย ว้าว สวยนะ <laughs> เฮ้ย มันก็ใครเป็น main Violet คือดีเลยนะสำหรับกิจกรรมนี้มันก็เท่อะค่อนข้างเท่เลยอะแล้วก็ดูเซ็กซี่ด้วย เอ้ย มันสุดยอดมาก ใครสนใจก็มาเล่นสำหรับกิจกรรมนี้กันนะ โอ้ สวยนะ <laughs> ใคร main Violet น่าจะโชคดีอะแบบน่าจะพยายามทำให้ได้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้หน่อยนะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยก็ได้จะได้พลาดคลิปจากใหม่จากทางช่องเรา ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมถึงตอนนี้ สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะ เราจะรออ่านคอมเมนต์ทุกอันเลย จะพยายามตอบทุกอันด้วย โอเคครับ ก็เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ